ดูลูกเนททารีนค่ะ นี่ค่ะ ที่สวีเดนนะคะ ตอนนี้ที่เขาขายคือกิโลละประมาณตีซะว่า สามสิบห้า นะคะ กิโลสามสิบห้าโครนนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปชิมกัน เราเลือกมาแล้ว ลูกประมาณนึงเหมือนแอปเปิลเลยอ่ะ เหมือนผลแอปเปิลเลย นี่ เดี๋ยวเรารอให้มันสุกๆ สี่จุดเก้าห้า ตีว่ากิโลละสามสิบห้า โครนาสวีเดน นี่น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวไปให้ Selina รีวิวว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นนะคะ เป็นห้างนะคะ แถวบ้านเต็มเลย แอปแอปเปิลนี่คือถูกมาก เป็นไงลูก
อะไร
อร่อยใช่ไหม มันคือลูกอะไรลูก
พีช
<laughs> ขนาดลูกยังเรียกว่าพีช มันคือเนทารีนลูก เนทารีน มันคล้ายๆพีชเลย แล้วก็อร่อยด้วย
มันจิ้มพีช
ใช่ แต่ก่อนแม่เรียก นึกว่า นึกว่าลูกพีช นึกว่าลูกอะไร มันก็คือนั่นแหละ มันก็คือคล้ายๆกันลูก แต่มันคือเนทารีนนะ โอเค อ้าว คนนี้น้อย คนน้อยกินสิ อ่า สองคนชิมเลยค่ะ หนูว่าอร่อยไหม
ได้หมดแล้ว
เนี่ย มัน มันหวานเนาะลูกเนาะ อันนี้มันหวาน หอมกินแล้วกรอบเลย มันมีลูกใหญ่ๆที่มันเหมือนลูกแอปเปิลด้วย
เป็น
ลูกเนี่ยค่ะ ลูกเนทารีน แต่มันผลเหมือน มันดูเหมือนแอปเปิลนะลูกเนาะ แอปเปิลก็เหมือน เหมือนลูก ลูกพีชน้อยๆ ลูกน้อยๆก็จะเป็นเหมือนลูกพีชอย่างเงี้ย ลูกพีช แต่มันเป็นลูกเนทารีนเนี่ย เออ เราก็เพิ่งมาสังเกตชื่อ อร่อยไหมลูก สตีเว่นกินดีมากเลย ทุกคน สตีเว่นกินดีมากเลย
จะทิ้ง
กินให้หมดเลยค่ะ ไหนดูซิ โอ้โห พี่เจกินจนหมด มันเป็นยังไง มันหวานหรือมันเป็นไงลูก บอก
หวาน
รีวิวสิคะ รีวิวสิ
แม่น้องกัดตรงนี้แล้วก็กัดแบบว่าไม่
<laughs> น้องกัดหมดสามลูก ให้กี่ลูกก็กัดหมดเลย อันนี้อย่าเพิ่งค่ะ นี่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นลูกเป็นกิโลอย่างเงี้ย
ขอเอามาใหม่ ขอเอามัน
อารมณ์แบบยกกิโล สามสิบห้า โครนสวีเดนนี่เป็นเงินไทยประมาณร้อยกว่า ร้อยกว่าบาทนะคะ ร้อยกว่าบาท แต่คือแบบอร่อยเลย โอ้กินเยอะแล้วคนนี้กินเยอะจังเลย
ดู
ไหนดูสตีเวนกินสิ สตีเวนกินเยอะมาก สรุปคืออร่อยใช่ไหมลูก
ใช่
สรุปคือชอบ อันเนี้ยจริงๆแม่เปิ้ลซื้อให้กินประจำ แต่แบบว่าไม่ได้สังเกตชื่อมันว่าคือชื่อลูกอันนี้
มันมีมันมี
เนี่ยให้มาชิม
dragon แต่มันไม่ใช่มันเหมือนแต่มันเป็นเบบี้
อ่า เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเหมือนกันเนาะลูกเนาะ
อือฮึ
โอเคค่ะ
มันแหลม
เขาเรียกอันนั้นแคสตัส ไอ้ลูก ลูกต้นแคสตัส ลูกต้นกระบองเพชร
กระบองเพชร
เป็นผลต้นกระบองเพชรแม่เปิ้ลก็ซื้อมาเดี๋ยวให้ชิม ดูน้องสิ อือหือ
อืม
<laughs> กินใหญ่เลย
เออเออ
บายบาย อ่ะ บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายสิ ซีเว่นบายบายสิ